อร่อยไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะ
แต่เพิ่นนี่ตอนนี้ไปนำตลอด
อืม
เที่ยวหับเที่ยวส่งกันนี่แหละ <laughs> อาจารย์
ป้าแต่บันนี้ไปโรงเรียนไปในวันนี้
กับเที่ยวหับเที่ยวส่งกันเนี่ยแล้วก็
อ๋อ
อัน มือบ่มีกิจมือมีกิจกรรมกับไปเนี่ยสินะครับ
เอาครับฝากเลยครับ
อายุไกลเห็นได้บ้าง
ไกลกับลา
ไปชิวกัน
ขาดเป็นขาดบ่ได้แล้วครับตอนนี้
โอ
เป็นขาดบ่ได้เพราะว่าเจ้าภาพก็กลายเป็นแบบว่า
้
น้องอายมาบ่
โอ้ เป็นกลายเป็น
เป็นกำลังใจให้อายคนเก่งค่ะ
ทีมงานหลักไปเลยบัดนี้
ขอบคุณครับ
อืม
นี่พี่น้อง
เอออาย
คนมาถาเบิ้งอาอายแล้วก็จะไปแตกหนี้ <laughs> เอาเพื่อต่อยกันอาอายจังครับ
เออ
นี่
เด็กหน่อยมีความสามารถสูงเนาะ
ใบสวย ฮะ ไม่สวยค่ะ
เพราะว่าพงศกรเอามาเรียนเป็นลูก
เนาะ
เป็นลูกเลย
มันได้ยินพอ
อ๋อ
ใหญ่ ใหญ่มาเรียนอยู่
นี่ครับบอส
บ้านหมอลำเลยครับ
กิตติศักดิ์
เจ๊กี้อยู่ไส
ตะกี้อยู่โกสุมครับ
มาเบิร์ดครับมาเบิร์ดเฮียน
โอ้ยโกสุม
โกสุมเรียนอยู่โกสุม
วันนี้เอามาเอาไว้มอง
สวัสดีครับบอสโน
ใกล้ๆหมอลำเลยวันเนาะ
แม่นครับ
ได้เด็กๆกำลังใจให้ลาค่ะขอบคุณครับ
ไปโรงเรียนอยู่บ้าน
ป.5ติ ป้า เนาะ เด็กทุกวันนี้นี่
เราจะทำเพลงบ่อยๆเนาะเราเริ่มจะว่างแล้ว เพราะหันคิวงานหนาครับโบดครับ
เออ
งานชูมือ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 อะไร
ลูกชายพ่อดุลครับ
ไม่มีเวลาเรียน
บัดนี้อายขึ้นร้องจักเพลงบัดนี้
ก็ประมาณ
เจ็ด
3-4 เพลง
นี่เจ้าของเราเท่าไหร่6-7เพลง ถึงว่า 3-4เพลง
ลอง ลองต่อกันบ่คือเว้นเว้น
เป็นช่วงของเขาเลยครับ
อ๋อ
เป็นช่วงของเขาเลย
เราชิมมันนี้กัน
เปิดตัวเพลงแรกแล้วก็ลองต่ออีกประมาณ สามเสียกับ6เพลง4เพลงหาเพลงแล้วแต่
พ่อจ้าไปใช่จ้า
มือพอคนจะจัดสคริปต์ให้
โอ
พ่อ้จ้าบ่ได้มานำครับ
เป็นช่วงของเขาเลย เรียนนั่นเรียนนี้เนี่ยเขาจะตัดไปลง TikTok
อ่า
ผู้เฒ่าก็หัก
เล่นเด็กกว่าในบัดนี้หมายถึงว่า
อายขึ้นประมาณ5 ทุ่มกว่าครับ
อ๋อ
เอามือกับ6 ทุ่ม
แซ่บบ่หน่อย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้บ่
ประมาณ30 นาที
30 นาทีมา
ครับ
เป็นช่วงที่แกเล่นผู้เดียวเลย
แม่นครับ
ไม่เจ้าขึ้นช่วงเดียวเลยมั้
ครับ
เออเด็กน้อยมันสิเด็กเด็กบ่ไหวเนาะ
นอกจากล้างมือกับ
เอาจะแซ่บแต่หน่อย
ได้คุ้มปิด มีคุ้มปิดก็ให้ออกคุ้มเปิด คือออกตะเวน
กินอันนี้
อ๋อ
ก่อนแสดงโชว์ใหญ่ใช่
ตายนะ
อืม
ไหมครับแต่ออกมาลองเพลงเพื่อเรียกคนของคุ้มปิด ครับขายบัตรนะขายบัตรคุ้มปิดออนไลน์
สอนบ่
เอามือขึ้นได้ขึ้นดียังพวกกระแต่งตัวขึ้นช่วงรับน้ำเขา เขาแจกกับมือฮอตเตยล่ากับนี่
เออ โอ้
อยู่บ่หลับบ่นอน
อืมครับ
บ่เมื่อยบ่ลูก
มาเมื่อยจ้ะ
นักร้องเพลง
โอ้ มาในพ่อแม่ไปนำบ่มาในที่ไหนที่ไหน
พ่อแม่หนูแยกข้างกัน
อ๋อ
ไม่จะปูกับยาจ้ะ
มีตะปูกับยาไปน้ำ
ขอปู่ย่าไปนำ
แม่นครับ ปูกับยาไปน้ำ
บ่เป็นหยังลูกสู้เอา
เป็นจ้า
เป็นธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์
ตามเด็กน้อยจะมี ตาหักแน่ดื้อแน่มึนแน่หูจักความแน่บ่หูจักความแน่
ก็ธรรมชาติเด็กธรรมชาติเด็กน้อยเนาะก็คือ
คะกันไปครับธรรมชาติเด็กน้อย
นะเดี๋ยวห้องน้ำ
ลูก
ตามใครล่ะ
<laughs> ตามผมฟังเลย อันนี้ก็สิเปิดเทอมแล้วครับ
โอ้ยขายเพื่อน
อยู่หนองบัวลำพู หนองกลางภู
อ๋อ
กังฟูแพนด้า
ยกปอไหนลูกผู้ชายหนีปอไหน เอาปอหากันบ่
แม่นครับไปอยู่ซ้ำกัน
อายุเท่ากันเลย
โอ้
เข้ากัน
สมัยกี้นะเด็กน้อยปอหานี่ยัง
คือสรุป เอาให้ดู
เออ แลนเด่น
ปหา
แก้ผ้า
ครับโอ้1,400หัวฟู เออปกติก็ฟูอยู่แล้วเนาะ สวัสดีครับมณีพาน้อง ห้องอัดที่ไหนห้องอัดอาจารย์สวัสดิ์สารคามครับ
ลำลูกกา
อยู่ลำลูกกาครับผม เสร็จจากลำลูกกาก็สิเดินทางต่อ เราก็จะไปเที่ยวกันที่ไหนดี
ก่อช่าง
เขาอยู่ตรงไหน
ก่อสร้าง ลูกหลานเอ้ยก่อสร้างโน้นใกล้ๆดิ
ก่อช่างอยู่จังหวัดไหน
เขาใหญ่ไหม
ตราดครับ
มันเป็นเอ้าคือว่าไป
เขาบอกอยู่โลตัสโลตัส
ช้างมีตราด ตราดขามจันทร์ขามชลบุรีไปพุ่น
โลตัสอีก
พี่เนต
สวนน้ำใจดีวะ
จากสวนสยาม
เรานอนกรุงเทพเหรอ
เก็บศอกไอ้บอส
เราไม่นอนกรุงเทพนะ เราไปนอนต่างจังหวัด
ช่วงนี้จะไปตะเกาะน้ำมันน้ำมันมีน้ำน้ำจืดมั้ง
ครับ อัดเสียงหรือยังยังเพิ่งมาถึงครับให้กินเขาก็นี่เห็นมั้ยนี่
ยังไม่ทันได้ออกจากพี่
จะคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์อยู่ตรงนี้อาจารย์
เนื้อกระตึก
ดีครับ
เขาไม่ได้ดูนั่นเหรอไม่ได้เปิด GPS เหรอ
เปิด
ผมอยากใส่ฟิลเตอร์
หรือว่าตาม GPS มา
ฟิลเตอร์มันใส่ไม่ได้
ว่าอะไรคะ
มันไม่รู้แต่อะไร
หมู่บ้านสโลชา
ฟิล เห็นไหม
เขาแจ้งอ่ะ
ฟิลเตอร์มันเห็นไหมอย่างเงี้ย จักอะไรมันไม่
ใกล้ตลาดมารวยนะใกล้ตลาด
อันไหนนี่บอก
อ่ะ
ได้ปะนี่อันนี้ขาวอุ้ยขาว
อยู่หลังวัด
จั่วเลย
ปลอมมาก
เพลง
ปลอมมากเลย <laughs> ลูกเอ้ยปลอมมาดิมึงดูมี แก้มแดงองตรง
ขาเบอร์
มุ่งหน้าไปทางไหน
นี่ครับอาจารย์สวัสดิ์สารคามครับ
จากคนแหล่ๆกันเป็นเรื่องขาวเลยนะ
วันนี้ พ่อบ่ได้มานำเด้อพ่อไปประชุม มันกับ พี่น้องทางเอียงก่อ ขอใหญ่เพิ่นสิจัดงานบุญบั้งไฟครับก็เลยมากันเอง
ขึ้นทางด่วนเหรอ
ค่ะ เขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายออกมา
ลิงกินอะไรลิงกินกล้วย
การจัด
อันนี้ลิงกิน
อ๋อไปยูเทิร์น ต้องเลยโฮมโปรไปก่อนเลยโฮมโปรไปยูเทิร์น
ตื่นโนซื้ออันนั้นมันครับซื้อไก่ซื้อเบเกอร์ซื้อ
เลยบิ๊กซีไป เลยบิ๊กซีไป
KFC ซื้อ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซี
เอียงก็พิซซ่ามา เพิ่นตื่นขึ้นมันก็เลยได้มากิน
เราออกมาจากโลตัสบาง
เพลงออกวันไหน เสร็จเพลงเสร็จก็ถ่าย MV เลยครับตอนนี้นุชเตรียมคิดงานเรื่องถ่าย
บ้านฟ้า
MV ไว้แล้วครับ
โลตัสบ้านฟ้า
ตอนนี้รอเพลงนะครับ
โลตัสบ้านฟ้าแล้วไปยูเทิร์นมาเหรอ
แล้วก็จะเอาคิว
ไปยูเทิร์นมา
ผู้ถ่าย
ยูเทิร์น
น้ำเพชรสตูดิโอครับถ่าย
ยูเทิร์นมาแล้ว
แล้วก็จะให้หาวันถ่ายแล้วก็ เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึงพี่น้องติดตามด้วยครับเด้อให้อีหล่า ไปอัดเสียงก่อน
ใช่ใช่บอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าวัดก่อน
สุดยอดแล้วครับ
ฮัลโหล
โอเค วันนี้คุณย่าอ้อยก็มาด้วย คุณย่าอ้อยมาด้วยวันนี้นะ คุณย่าอ้อยก็จะ
ครับ
ให้กำลังใจหลานแล้วก็คุณย่าอ้อยก็จะกลับวันนี้
ดี
<laughs> คุณย่าอ้อยจะกลับวันนี้ด้วย
อุ้ยแขวนกคือแหลง
ใช่ใช่เลี้ยวซ้ายเลย
เนี่ยก็
ได้ยินอยู่สิ
อ่า
แรงแป๊กเดียว
สวัสดีโอเคได้พี่น้องเด้อรอติดตามครับ
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้ว
เดี๋ยวให้เพลง แล้ว
ถึงสามแยกยัง
นะครับไม่นานครับไม่นานไม่นานนุบอกว่าไม่นานเพราะว่า
ว้ายโทรศัพท์ไม่สแกนนะ
ตรงมาตรงมามาเจอสามแยกเลี้ยวขวา
ไม่นานนะครับ
สามแยกไฟแดงอ่ะสามแยกไฟแดงมันจะพลิกเหลืองปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนั่นเลี้ยวขวา
พออาจารย์ทำเครื่องใส่เสียงเสร็จก็อาจารย์ลงดนตรีไม่นานก็เสร็จนะครับ แล้วก็ โนกสิเดถ่าย MV ครับ
เห็นไฟกระพริบยังเห็นยัง นั่นแหละเลี้ยวขวา ใช่เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาแล้วก็เลียบซ้ายมาเรื่อยประมาณสัก
สวัสดีทุกคนครับ
800 เมตรเนี่ยมันก็จะเห็น